สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าฮะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะวันนี้เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ชลบุรีฝนตกครับทุกคนโอ้โห โอ้ยสาล้างน้องซ่านะล้างได้อาทิตย์เดียว เปื้อนอีกแล้ว ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีฮะอุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาเช้านี้ สบายสบาย โอ้ปีนี้ฝนมาไวฮะ ตกต่อเนื่องเลยนะวันนี้น่าจะวันที่สามแล้ว และก็ตกแค่ช่วงเช้าด้วย <laughs> ตกแค่ช่วงที่ไปทำงานนะแต่ว่า ผมหยุดไง ตกช่วงวันหยุดผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่ฮะ แต่วันนี้ต้องไปทำงานแล้วกะเช้าวันแรกแล้ววันนี้น้องฝนก็มาต้อนรับเลย โอ้ แต่ว่าเช็คเรดาร์แล้วเมื่อกี้ ฝนนี่ชุดใหญ่เลยฮะ น่าจะ ทั้งภาคตะวันออกอะโอ้ แถวแถวจันทร์ระยอง แต่ว่ามันตกนู่นนะปลายปลาย ปลายปลายภาคตะวันออกนะตอนล่างนะตอนล่างเนาะ ถ้ามาชุดใหญ่นี่เละแน่ฮะเช้านี้ชลบุรี อ่ะบรรยากาศเช้านี้ฮะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะมาดูกันซิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ กะเช้าวันแรกครับวันนี้ โอเค บรรยากาศก็ยัง ครึ้มๆอะยังมืดๆอยู่ อื้อหือหอมกลิ่นดินมากอะ <laughs> เหมือนฝนแรกเลยนะแต่จริงแล้วไม่ใช่ฮะ เงียบเหงาจังวันนี้ หรือว่าผมออกตัวเช้าเนี่ย ไม่เช้านะเจ็ดโมงสิบเอ็ดแล้วเนี่ยออกตัวเช้าเดี๋ยววันนี้ โอ้ยี่สิบห้าองศาเลยฮะ ลงอีกแล้ว บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่เลยนะหน้าหนาวจบไปแล้วฮะอุตุบอกแล้วว่าจบแล้ว เข้าสู่ หน้าร้อนนะ คือรถเยอะเธอเนี่ย โอ้ฟอร์ซ่าฟอร์ซ่า ส่งลงฮะส่งลง เช้านี้น่าจะวุ่นวายฮะกะเช้าวันแรกด้วย รถคันไหนคือขับช้าซะเนี่ย โอ้ รถคันหน้านี่ฮะเหมือนเขาบรรทุกอะไรสักอย่างนะ โอเค นี่รถคันนี้เขาบรรทุกหนักอะก็เลยขับช้า โอ้โห หน้าลอยเลยฮะ โอเค ไปทำงานที่เรารักกันต่อฮะ ฝนจะตกแดดจะออกเราก็ต้องไปฮะ เห็นฝนลงมาแล้วก็ดีใจนะ จะได้เขียวๆว่าบรรยากาศความสดชื่นก็จะเข้ามาแล้ว บรรยากาศแห่งการท่องเที่ยวนะ <laughs> หน้าฝนเป็นอะไรที่ลำบากอะแต่ก็ชอบบรรยากาศนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากอะเที่ยวหน้าฝนเนี่ยอย่าบอกว่ารถไฟมาเนี่ย ติดยาวขนาดนี้เนี่ย อืมทำไมมันมืดจังเลย <laughs> เหมือนบรรยากาศไม่ใช่เจ็ดโมงอะ น่าจะรถไฟมาหรือเปล่าเนี่ย รถติดบรรลัยเลยฮะ ไม่นะไม้กั้นก็ยังโดโดอยู่ อาจจะเป็นเพราะ ฝนตกอะ โอ้โหเช้านี้ ชิบหายแล้วฮะ รถติดทุกคน อื้อหือ บรรลัยเลยฮะเช้านี้ <laughs> โอ้เจ็ดโมงสิบห้าแล้ว ผ่านทางรถไฟไปได้ก็น่าจะโอเคแล้ว โอ้ แบบนี้นี่น้องซ่าขี่ยากแล้ว <laughs> ต้องเอาขาลงอะ รถหนักด้วย ต้อง balance นะต้อง balance เนี่ยมันติดแค่ตรงนี้เอง ผ่านตรงนี้ไปได้ก็โอเคแล้ว โอ้โห ฉลับอะมีลื่นนิดหนึ่งฮะ อ่ะเม็ดใหญ่เริ่มลงมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้รถเยอะฮะ น้ำมันเหลือสองขีดฮะ วันนี้น่าจะได้เติมนะ ขี่ได้สองร้อยสามสิบสามกิโลค่าเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ค่าเฉลี่ยไม่ดีเลยอะ วันนี้มากับเจ้า GoPro อะไม่ได้มากับจ้องไม่ไม่ไม่ได้มากับจ้อง Insta อะ โอ้ เอ ดี วี อะ สามศูนย์นะ GoPro ก็ไม่ได้ใช้งานนานนะ วันนี้ก็ได้ออกงานแล้ว ถ่ายแล้วก็อัดเสียงเอานะ <laughs> กลัวแบบว่าเสียงมันไม่เข้าอะก็เลยอัดเสียงเอาดีกว่า มันชอบเป็นนะไม่รู้เป็นไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นที่ตัวอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์น่าจะเสียแล้ว บางวันก็เป็นบางวันก็ไม่เป็นนะโอ้ Pcx อะ Pcx เอ้า <laughs> มัวแต่มอง <laughs> โอ้ เอ ดี วี สาย touring อะ มีปี๊บด้วยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวของผมก็จะใส่ปี๊บแบบนี้แหละ ตัวนี้น่าจะสี่สิบห้าลิตรนะ ทรงกำลังสวยอะ ผมว่า สี่สิบห้า ลิตรกำลังดี ไม่ใหญ่ไปนะ ของผมก็ใส่แค่เสื้อผ้านิดนงนิดหน่อยอะ โอ้ยเช้านี้รถติดบรรลัยเลย อ่ะเช้านี้ชม เอ ดี วี สายทัวริงฮะ หล่อๆเลย ท่อน่าจะผ่าหมกฮะ โช้ค Profender ฮะ ใส่ปิ๊บก็สวยนะผมว่านะ เออก็โอเคนะ เพราะส่วนมากก็บอกว่าคนที่แต่งแนวนี้คือทรงลุงนะ <laughs> ก็แปลว่าผมมองว่าสวยเนี่ยแปลว่าผมนี่ลุงแล้ว เนี่ยเก็บไว้ให้แม่บ้านได้พิงหลังด้วย เสื้อผ้าก็ใส่กระเป๋าเอ้ยไม่ต้องใส่กระเป๋าแล้วใส่แค่ปี๊บอะ เออ ที่พงที่พักก็ จองเอาฮะ ตรงเต็นท์ไม่ต้องกางแล้ว ลำบากก็ลำบากเที่ยวหน้าฝนเนี่ยบอกไว้เลยลำบากแต่ว่า มันสวยอะเออ นั่นแหละทำไมผมถึงอยากไปเที่ยวหน้าฝนก็นี่แหละเหตุผลแต่จะลำบากนิดหนึ่งนะช่วงเดินทาง แต่วิวที่ธรรมชาติให้มาเนี่ยบอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างฮะ ไม่ผิดหวังแล้ว เช้านี้กับบรรยากาศฝนตกปรอยๆฮะที่นิคมอมตะชลบุรี ปาดเลนก่อน <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเลนเนี่ยมีหยดน้ำเกาะหรือเปล่านะ เนี่ยเช้านี้ก็ไปเรื่อยๆแบบนี้นะ วันฝนตกก็จะแบบนี้แหละ ได้เวลาที่ผมจะเอาจริงแล้วนะ แต่ว่ามันลื่นนะทุกคนนะ เอา เอาแล้วเริ่มแล้วนะ ยางเดิมติดโรงงานด้วยฮะยางเดิมติดรถด้วยก็ต้องระวังนิดหนึ่งฮะ มันลื่นทุกคน ยางตัวนี้มันเหมาะกับถนนแห้งฮะ โอ้ตรงนี้หอมมากฮะ จุดที่โดนไฟไหม้ฮะ พอโดนฝนมาเนี่ยโอ้โหหอมเลยนะ เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีฮะ ยังอยู่ใน เวลาที่โอเคอยู่ เจ็ดโมงครึ่งเมื่อไหร่เนี่ยผมต้องรีบแล้ว น่าจะถึงโรงงานก่อนเจ็ดโมงครึ่งฮะ เอาละเริ่มเปาะแปะเปาะแปะแล้ว โอ้เช้านี้ เอ ดี วี สองคันเลยนะ นานๆทีจะได้เจอนะ เอ ดี วี สามห้าศูนย์นะ หลบก่อนทุกคน <laughs> เปิดไฟสูงไล่เลย <laughs> จุดไหนที่ เวลามันแคบๆไปก็อย่าไปแทรกไปทุกคนมันอันตราย อีกอย่างฝั่งนู้นก็เลนเขาด้วยเราขี่อยู่เลนเขาไง เราก็ต้อง ให้เขาไปก่อนนะเพราะว่าของเรามันผิดอยู่แล้ว แต่ก็ที่อมตะก็แบบนี้แหละฮะ ขี่แบบนี้มาสิบกว่าปีแล้ว ก็ยังรอดอยู่นะ <laughs> แต่ก็มีบางคนที่ พลาดนะ พลาดหลายคนเหมือนกัน พลาดก็ต้องกลับบ้านเก่านะ เจ็ดโมงยี่สิบสามอะเห็นสะพานแล้ว โอ้น้องซ่าน้องซ่า ส่งรุงอะ ผมว่าจะแซงอะแต่ว่ารถมันเยอะมากอะแซงไปมันไม่มีที่แทรกอะ ถนนเปียกแบบนี้ถ้ารถเปื้อนๆแบบนี้ไปถึงบ้านเราก็ล้างเลยมันก็โอเคนะแต่ว่าในวันนี้ผมเข้ากะไง ไปจอดไว้โรงงานอย่างเงี้ยโอ้โห กว่าจะได้ล้างมันก็แห้งเงี้ย คราวนี้ก็คราบมันก็ติดฝังแน่นเลยฮะ ถ้าออกกะไปถึงก็เอาน้ำฉีดมันก็ออกแล้วเพราะว่ารถผมเคลือบไว้ อืม ยังไม่เข้าหน้าฝนเลยอะโอ้ โห โอ้ เต็มระบบแล้วเมื่อกี้ฟอร์ซ่าซิ่งฮะ ไม่คันละ โอ้คันนี้ทำไฟมาฮะส่งลุงแล้วแต่ว่าทำไฟมา โอ้แต่วันนี้มากับเจ้า GoPro นะ อาจจะจับภาพไม่ทันนะเมื่อกี้ โอ้แต่หล่อมากเมื่อกี้ น่าจะโทนม่วงแล้วเมื่อกี้ไฟสีม่วง แต่ของผมนี่มีทุกสีอะเพราะผมเปิดระบบออโต้ไว้ตอนนี้ มันก็จะสลับไปเรื่อยๆ โอ้โห ส่งลุงเมื่อกี้ก็หล่อนะทำไฟหรี่สีขาว อืม จัดว่าหล่อใช้ได้เลย เสียเวลาฮะ <laughs> วันนี้ขอผิดกฎเลยนะ เจ็ดโมงยี่สิบห้าฮะโอ้โหดูทุกคนดู เนี่ยฝนไม่ต้องตกหนักนะตกแค่ปล่อยๆก็นิคมอมตะก็จะแบบนี้ฮะ เป็นอัมพาตไปแล้ว ติดบรรลัยเลยฮะเช้านี้ <laughs> นี่ถ้าฝนตกด้วยบอกได้เลยว่าไม่ต้องพูดนะมีคนสายแน่นอนนะ แต่ว่าผมขี่ฟอร์ซ่าไงไม่มีทางสายหรอกขี่ฟอร์ซ่า <laughs> เกี่ยวกันด้วยเนี่ย รถแรงอะ ทำเวลาได้ คนขี่ก็ต้องเก่งไง มันก็แน่นอนอยู่แล้วเอ้ยผู้สาวเนี่ย เดี๋ยวชนท้ายรถพี่นะ ไปท้ายแพงด้วยนะ <laughs> โอ้โหเช้านี้ มันนะมันแบบนี้มัน สลับฟันปลาไปฮะ เกิดอะไรขึ้นในข้างหน้าเนี่ย เหมือนจะมีรถเก๋งกันนั้นเนี่ยเขาจะออกนะมันก็เลยติดละ ไปผู้สาวไป ผู้สาวผู้สาว สาวอุดรนะ <laughs> หรือที่ทะเบียน โอ้ โอ้โหเช้าวันนี้ บรรลัยจริงๆอะ บี เอ็ม เหรอขอแทรกนะ บี เอ็ม นะ โอ้โห <laughs> เช้าเนี่ยลาบักร้อนสมอเนี่ย เฮ้ยหกล้ออย่าเพิ่งออก <laughs> เดี๋ยวให้หกล้อเข้าไปก่อนทุกคน รถพี่เขาคันใหญ่นะ ไปได้ไหมไปได้นะผมไปเลยนะ โอ้คันไหนบึ้มๆเลยเนี่ย เสียงแบบนี้ ผมว่าน่าจะใช่อ่ะไม่ Xmax กับ Forza เสียงแบบนี้ ตามหลังผมมาแล้ว อู้ อู้ฝั่งนู้นก็หล่อฮะ <laughs> กะเช้าเลยรถหล่อเยอะ โฟกัสไม่ได้เลยอะช่วงนี้ ไปแล้วตัวแรงตัวแรงทุกคน ซ้ายมือซ้ายมือโอ้ Forza ล้อเขียวอะ น่าจะเต็มระบบอะ โอ้รถคันนี้ล้อสวยอะ <laughs> รถกระบะนะไทรทันนะไทรทัน โอ้โหสีม่วงเลยอะเจ็บมากอะ เจ็บจี๊ดเลยล้อ โอ้โหนี่แหละไม่เหมือนใครอะโอ้ สีนี้นี่ ต้อง Forza Forza ต้องล้อม่วงนะ โอ้รถพนักงานมาออกอะไรตอนนี้เนี่ย ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นโรงงานผมอะ รถบรรทุกเขาจะไม่ให้ออกนะ เขาจะปล่อยทีเดียวนู่นนะหลังแปดโมงนู่น เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยรถมันเยอะฮะปล่อยออกมาก็คือติดนะ พวกรถบรรทุกเนี่ย ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังไปไม่ได้ทุกคน คิดดูว่ามันหนักหน่วงขนาดไหนวันนี้ โอ้ฝั่งนู้นเขามันกันใหญ่เลยนะ โอ้โห ระเบิดท่อเนี่ย โอ้ Forza ส่งลุงก็เยอะนะวันนี้ สายทัวริงอะ โอ้โหเห็นโรงงานเลยนะแต่ว่าเข้าไปโรงงานไม่ได้ชิบหายแล้วทุกคนเจ็ดโมงครึ่งแล้ว ยกรถข้ามข้าม barrier ได้ไหมเนี่ย แต่ Forza เนี่ยมันหนักมากเลยนะ ทำสมาธิเนี่ยวันนี้ <laughs> รถเยอะจริงอะ จะแทรกเข้ากันไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเรามาเลนนี้แล้ว เอานี่แหละจังหวะนี้แหละที่เราจะแทรกได้ จังหวะไหลอะ จะทำผิดกฎซะหน่อยนะ <laughs> ไม่ดีครับไม่ดี มีคนเอาไปประจานนะไม่ดีไม่ดี จะเสียภาพพจน์โรงงานเรา <laughs> ถึงวงเวียนแล้วแต่ว่าเวลาตอนนี้ก็เลยไปไกลแล้ว เจ็ดโมงสามสิบสองแล้ว โอ้พระเจ้าเช้านี้ ฝนตกนิดเดียวบรรลัยเลยฮะ โอเคเราเกาะรถคันนี้ไปแล้ว รถคันนี้น่าจะเป็นรถโรงงานผมนะ อ่าเจอ เอ ดี วี แล้ว โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ